เดี๋ยวลองบีบดู อ้าวใช้ได้แล้ว น่าทานมาก อ้าย อ่ะขนมปังก้อนนี้แล้วกันไปเวฟ สามสิบวิก่อน ครบสามสิบวิเอาออกมา เวฟไว้สามสิบวิและให้ นุ่มขึ้น เดี๋ยวเราก็จะผ่าเพื่อเอา Chocolate มาใส่ อันนี้ก็เป็น Chocolate ที่เราชอบที่เราเก็บไว้ เจ้าไหนอร่อยก็เอามาหรือจะทำเอง เราก็มาใส่ ที่นี่ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนำไปเข้าไมโครเวฟอีกสามสิบวินาที ไปเข้าไมโครเวฟสามสิบวินาที ดูสิสามสิบวินาทีใช้ได้หรือยัง อ่ายังไม่เยิ้มทั้งหมด ต่อสามสิบ อ่าครบแล้วเดี๋ยวดูสิ เยิ้มได้ที่แล้ว ตอนนี้เราก็ได้ขนมปังไส้ Chocolate มาแล้ว ขนมปังที่เราทำเองเก็บแช่ฟรีซไว้แล้วก็ Chocolate ที่เราชอบคิดว่าอร่อย นุ่ม แล้วเราก็มา รับประทานกับนมจืด ลองทำทานกันดูนะขนมปังลาวา Chocolate นมสดที่ใช้ดื่มร่วมกับขนมปัง Chocolate